เอาละครับจากการที่เราไปเรียนเวทมนต์มาและในวันนี้เราก็ได้มาอยู่ในเกมที่ได้เป็นเกม of the year ของปีที่แล้วที่เรายังไม่ได้เล่นเพราะว่าตอนนั้นคอมเล่นไม่ไหวฉะนั้นเราจะไปดุยและกลายเป็นผู้มัวหมองแห่งเอลดดนลิน Let's go <S เสร็จแล้ว อันนี้คือผู้มาหมองที่ไปบำเพ็ญตนมาแต่ก็ผิดหน้าทำไมไม่รู้เออนี่แหละไปเลยไปกู Queen Marika the Eternal is nowhere to be found. And in the Night of the Black Knives, Godwin the Golden was first to perish. Soon, Marika's offspring, demigods all, Claimed the shards of the Elden Ring. The mad taint of their newfound strength triggered the shattering. A war from which no lord arose. A war leading to abandonment by the greater will. Oh, rise now, ye tarnished, ye dead who yet live. The call of long-lost grace speaks to us all. Horalu, Chieftain of the Badlands, the ever-brilliant Gold Mask. Fear, the deathbed companion. The loathsome dung eater and circadian Gideon Othmir. the all knowing and one. Mother, whom grace would again bless, a tarnished of no renown, cross the fog to the lands between to stand. before the Elden Ring. And become the Elden Lord. ร์ดว้าวที่ผมเงียบไปเพราะว่าผมอยากฟังเนื้อเรื่องให้ทุกคนฟังเนื้อเรื่องแบบ เป็นซับจากซับเองอะผมไม่อยากอ่านให้ฟังอะโอ้โหเราเป็นโจรดูดิคนเมื่อกี้เขาดาบใหญ่เลยอะเก็บของนิ้วเหี่ยวของผู้มัวหมองขากลับมาแล้วเราเอลเดินข้าจะมาทวงแหวน แล้วขึ้นเป็นราชาเหมือนเราจะต้องแบบไปสู้กับพวกเทพพวกเทพมันมีสิ่เซียวของเอเดนลิงแล้วพอมันมีพวกนั้นมันก็เกิดความกลงไหลในพลังใหม่มันก็เลยเกิดความรบวแล้วก็เกิดสงคราม เงี้ยเท่าไรอ่ะอันนี้ไม่ไปด้วยหรอกไม่มีข้างล่างลงด้วยเนี่ยอ๋อใช่อเทม นี่คือไอเทมใช่ไหมแล้วบล็อกอะ่ะอ๋อบล็อกตัวนี้เชีย่ยผมไม่เคยเล่นเกมแนวนี้จะบอกว่าแนวนี้คือเป็นเกมแนวโซเกมแรกที่ผมเคยเล่นนะครับผมไม่เคยไปเล่นที่ไหนมาก่อนเลย ตอนแรกว่าจะลองตอนแรกว่าจะลองดาร์กโซในปีนั้นแต่เหตปีนี้มีจะมีเอเดมลิงมาพอดีเดียวฉะนั้นจากนี้ไปผู้มัวหมองอย่างเราจะกำจัดพวกนั้นให้สินส้นซากเองท่านไต่ตองวองท่านผู้อัญเชิญผู้ที่เหยียบขามาเอามาก็เจอเลยสวัสดีครับบี่ ฟัน,ฟ,นฟันไงเอ้าเอา้ผ<ป>ิดเฮ้ยหาทีเดียวตายต้องขอเวลาปรับปุ่มก่อนโอ้โหเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำะไรเลยแบบยืนจกเป่าอะ่ะตายเลยเวลาเข้าเนื้อเรื่องคนอย่างเงี้ยไม่ฟังนะคระับผม ผมก็ยังให้ทุกคนเสียเบเนื้อเรื่องแบบเต็มที่เพราะว่าผมน่าจะแยกพาร์ทให้อยู่พาร์ทซูบอยกับพาร์ทเนื้อเรื่องที่นี่มันที่ไหนกันเมื่อกี้เรายังจบกระเป๋าแล้วโดนมอนเอารกระแทกหน้าอย,ยู่เลย Don't worry, Torrent. Fortune is on his side. We found him here, after all. One of his kind is sure to seek the Elden Ring. even if it does violate the Golden Order. นี่เราโดนตบจนตกพื้นมาที่นี่อย่างนั้นเลยแล้วเราก็มีอนมีอ่ะกระโจนลงน้ำแล้วหน้าจะพบทําแห่กงการเรียนรู้โอเคเมื่อกี้เราตื่นขึ้นมาเอ้ยตอนที่เราสลบไปอ่ะเหมือนเรากำลังได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังพูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับกรมการที่เรามาตามหาเอลดินแหวนแห่งเอลดิน <c oughs> ผู้มืมหมองจงกระโดดลงไปเสียะอะไรล่ะท่านถ้ <c oughs> างั้นข้าจะไปตามที่ท่านบอกข้อความเยอะจริงๆเราก็ชอบอ่านด้วยสิ เทวดาจงจเจริญอออ,อนี่คือจุดพักผ่อนสินะเอาไว้รีเจน HP หรือเซฟนะโอเคครับท่านผมขอ,อยาดปับปุ่มแตะพร้าาแรกาองาราได้เาีย้ต้นขึ้นแล้วาาสซาดี เข้าหลังไปดีไอ้ลุงเฮ้ยเราจะไม่ตายเฮ้ยเรามีธนูด้วยวะอย่าอย่ามาดิเฮ้ยถ้าฟันก็ตันโอเคมีโล โลไม่ต้องไม่ต้องถึงโอ้โหมันกะจอกเกินมวนหน้ามวนหลังโอเคสอนเขาก็สอนแบบธรรมดาแต่เราก็ทำเป็นหมดละ

โจรมีธนูโจรมีธนูแต่เราใช้ไม่เป็นเล่งไงนี่โอ้โหยากแทะมามีดนี่แหละอุ้ยเอ,อ๊ กระเทืบโล่งไงแบบปลดปลดโล่ครับสอนวิธีเอาโล่ออกให้ผมด้วยดิวิ่งได้ช้าแค่นี้เองเหรอ<ฮ>เข้า,าละอีกรอบแก้มือ อะไรครับอะไรครับกระดูกคนกระโดงไม่ได้พันผมผมัานมดอ่ะสบายสบายยิ่งยากเนี่ยหน้าทะลเนี่ยหยิบบานทําไมก่อนจรเนี่ย ui, con lấy dãy jọt mà mà, qua đi, muốn cái muốn đi. มาดีมาดีมันได้กินผมหรอกอ๋อผมว่าวิธีปลดปลดโล่น่าจะเป็นแบบเวลามันเขาโจมตีมาเราก็แบบรีแพงเงี้ยใช่ไหม,มตีเร็วนะเว้ยผมตีเร็วนะ เออ่เมื่อใส่ธนูเมื่อใส่ธนูจะยิงธนูได้เล็งโดย LB ค้างแล้วกด R เพื่อเล็งแบบที่สองไม่ได้เรื่องขอแบบตึงๆ ไหนดูดิธนูลิงไงวะเนี <ses> <ses)> ่ยธนูมีจำกัดด้วย ทักษะต่อสู้คือทักษะพิเศษที่มีอยู่ในอาวุธทักษะต่อสู้เมื่อมีแต่การโจมตีรุนแรงไปจนถึงผลลัพธ์พิเศษแบบชั่วคราวต้องเสีย FP เพื่อใช้งานยังไงอ่ะนี่อ่ะ Teo, te iba รหว่างโดดจมตี<า>พล,ล่าสุดหากมีแม่ริมแห่งมาริกา ใกล้ที่สุดแล้วก็จะเกิดตรงนี้โอเคว้ยซัดเลยไว้เน่โตกลับโอเคว้ยเอเ้า ơi

จะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ่ะเขาตายแล้วของหายแล้วเว้ยทำดีๆนะ่ะอุ้ยโอ้โหพุ่งผิดจังวะอ้าวไม่เท่าไหร่นี่บ่า ไม่เท่าไหร่น้องไปฝึกเันใหม่นะโู้ผุมล็กไปวะรอแบบมีลู่ใหญ่ๆก่อนแล้วกันมีของไหมแถวนี้อ่ไม่นึกเลยว่าจะจะเป็นพวก ผมแห้งก็โดดช้าอยู่อ่ะด,ดูดิผมกะไม่ถูกอ่ะท่านตายยังไอง,องอย่างนั้นอ้าวโดดสูยังไงก็ตายที่ท่านจากนี้ไป งระวังกระโดดไม่กระโดดหรอกฮึอะไรอ่ะมันคือฮึเฮ้ยเอ้ยเกือบละจากนี้ไปจงระวังกระโดดนี่คือทาง in, ไปสิ่ะ เราจะต้องกลัวใครอีกวะสตรีมไหมเกมเนี้ยว่าสตรีมไม่ดีอะแต่ผมภาพกลัวภาพมันกากะนีใส่กุญแจอ๋อไม่ยังไม่มีละ ใช้นิ้วงอของผู้มัวหมอง,สร,ง,ง,องสร้างอัตเีนีสีทองสร้างไงอ่ะบอกวิธีสร้างหน่อยดิผมไม่รู้วิธีสร้างอ่ะ กำแพงมันเหมือนจะแบบอันนี้นะแบบมีกำแพง invisible อ,อ่ะกำแพงที่มองไม่เห็นมีปะเฮ้ยเหมือนจะมีแต่ก็ไม่มี แค่นี้เราก็ฆ่าคนตายได้นะหนุ่มจามฆ่าอยา่าไปต่อเลยสินาะไหนดูซิเอ้ยเผื่อกดวายนะ้วทีนี้เอาอโอ้ในสุดโอ้ มันทำให้ข้าหวนนึกถึงแะนึกถึงอะไรครจงดูวงแหวนแห่งเอลดินแล้วเราทำหน้านี้ทำท่ายังไงอะ่ะอ๋อยังไงท่าทางงั้นข้าจะคำนับให้แก vùng vành hình Eldin